สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นแรนดอมสุ่มความรักความสัมพันธ์กันเช่นเคย แต่ว่าจะมาในรูปแบบของให้เลือกกองเอานะ ก็ใครที่ชอบกองไหนก็เลือกไว้อยู่ในใจ เดี๋ยวจะมาคำทำนายให้นะคะ ว่าความรักที่จะมีปาฏิหาริย์เข้ามาไม่ว่าจะความสัมพันธ์แบบคนโสด หรือว่าคนมีคู่ก็ตามนะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ให้เลือกไว้ในใจนะ แล้วเดี๋ยวมาดูคำทำนายกันนะคะ กดหยุดไว้ถ้าเลือกไม่ทัน ถ้าใครเลือกได้แล้วไปต่อกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชาวกองที่1ก็จากพลังงานกองที่1นะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่ กำลังจะมีการเปลี่ยนผ่านพลังงานนะ ความรักที่ก่อนหน้านั้น อาจจะมีการที่ได้แยกกันอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนก็ตาม แต่มีกรณีที่มีการถกเถียงนะกันเกิดขึ้น แล้วก็ไม่พอใจนะ อาจจะมีการทะเลาะกันเกิดขึ้น ทำให้ต่างคนต่างแยกกันไปก่อนเนาะ อาจจะมีการนิ่งเงียบกันไป แล้ว มันจะมีคนเข้ามาง้ออยู่นะ ฝ่ายหนึ่งเข้ามาง้อ เขาก็ จะพยายามที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต่างๆให้มันดีขึ้นนะ แต่ ช่วงเวลาที่ง้องอนกันน่ะ มันก็จะมีช่วงที่ปล่อยให้ต่างคนต่างอยู่คนเดียวก่อนไปสักพักหนึ่งนะ แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ไม่ได้แบบนิ่งเงียบไป เขาอาจจะปล่อยให้คุณ ไป อยู่เงียบๆคนเดียวก่อน นะ เขาก็มี ภาระหน้าที่ที่ต้อง ไปเคลียร์ของเขาอยู่ แต่ใช่ว่าเขาจะเงียบไปนะ ดูที่เขาเงียบๆไปก็จริง แต่ ในใจเขายังคิดถึงอยู่แต่คุณอยู่นะ และก็อาจจะเฝ้ามองดูคุณอยู่ห่างๆตามลำพังเนาะ เพราะว่า เหมือนคุณจะแสดงให้เขาเห็นว่าคุณเด็ดขาดนะ ว่าคุณไม่เอาละ ความรักครั้งนี้คุณตัดขาดไปแล้วนะ คุณไม่เอาแล้วนะ มันมีการหยุดนิ่ง สร้างกำแพงขึ้นมา หันหลังกันไป เดินจากกันไป แล้วก็อาจจะมีการ บล็อกความรู้สึก บล็อกการติดต่อกันเกิดขึ้นนะ แต่ว่าหลังจากนั้นมันจะจบแบบนี้ไหม หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเกิดขึ้น ดูจากพลังงานแล้ว จากที่คุณเฟดตัวไปอยู่คนเดียวนะ คุณก็สามารถ ไป สร้างความสุขด้วยตัวเองอยู่นะ มันก็มีความสุขขึ้นมาแหละ แต่เหมือนกับคุณก็ยังรอคอยความรักหรือคุณยังมีความคิดความรู้สึกที่ ยังมีความฝังอยู่กับอดีตอยู่บ้างนะ มันมีสิ่งที่ ลึกๆอะคุณทั้งสองคนยังคิดถึงกันอยู่เนาะ เหมือนกับว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะพยายามไป สร้างความมั่นคงให้กับ ตัวเองให้กับครอบครัวนะ เพราะว่า เหมือนกับว่าคุณกับเขามีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นใน อายุฐานะการเงิน หรือว่าเป็นคน ต่างถิ่นแดนไกลนะ มันจะมีความแตกต่างกันเกิดขึ้น ซึ่งทำให้ คุณทั้งสองอาจจะปรับตัวกันไม่ทันนะ แต่มันก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแหละ เพราะว่าต่างคนต่างอยู่ แต่ก็เหมือนกับจะ มีการติดต่อ รับข่าวสารการเกิดขึ้นอยู่นะ จะมี คนที่ยังคอยแอบสอดส่องยังเป็นห่วงเป็นใย อีกฝ่ายหนึ่งอยู่นะ อยากให้มีสิ่งดีๆ จุดเริ่มต้น พอที่จะเป็นไปได้ไหม ซึ่งระหว่างคุณกับเขา มันจะ กลับมาเจอกัน กลับมาเริ่มใหม่ กลับมาแก้ไขอะไรต่างๆนานาได้อยู่หรือเปล่านะ จากการที่เขาหันหลังไป เขาก็ยัง แอบมองกลับมาอยู่ อยากกลับมาหาคุณอยู่นะ อยากสร้างความสัมพันธ์ กับคุณอีกครั้งหนึ่ง และแล้วเขาจะทำอย่างไรต่อ เขาคิดว่าช่วงนี้เขาจะต้องมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องการงานเขาก่อน การเงินเขาก่อนเนาะ ต่างคนต่างไป มุ่งเรื่องของ การเงินนะ แล้วมันจะมีปาฏิหาริย์ให้คุณกับเขา กลับมาพบกันไหม หลังจาก มีความเสียใจกันเกิดขึ้นนะ ก็ มันจะมีวนกลับอยู่นะ แต่ว่า คุณจะเป็นช่วงที่คุณมีความสุขเกี่ยวกับสิ่งที่คุณได้ทำ หรือว่ามันมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นที่ทำให้คุณสบายอกสบายใจนะ และมันจะมีการเปลี่ยนแปลง นั่นก็คือเขาจะเข้ามาหาคุณนะ เข้ามาติดต่อกับคุณนะ เพื่อแก้ไข แล้วก็มาเคลียร์ปัญหาที่ค้างคาในใจนะ รู้ว่าคุณมีความรอคอย มีการรอคอย มีความคิดถึงนะ เขาก็คิดถึงคุณมากๆ ดูแล้วพลังงานความรักของคุณทั้งสองมันยังเชื่อมต่อกันอยู่เนาะ มันยังตัดกันไม่ขาด ก็จะมีการเดินทางเข้ามานะ เดินทางติดต่อเข้ามา แก้ไขความสัมพันธ์ ให้มันดีขึ้นนะ มีการเปลี่ยนแปลงพลังงาน ทำให้คุณทั้งสองมีการปรับความเข้าใจกันเกิดขึ้น มันก็จะกลับกลายมาเป็นความรักที่สมบูรณ์กันอีกทีนะ ปาฏิหาริย์ก็คือสิ่งที่คุณรอคอยนะ การที่คุณรอคอย ไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือความรักที่คุณมั่นอกมั่นใจกับคนนี้รอคอยเขามา หรือว่าจะเป็นคนรอคอยของการกลับมาของความรักที่มันเป็นโชคชะตานำพาให้คุณทั้งสองมาพบเจอกัน อาจจะเป็นความรักของอดีตชาติได้นะ การที่จะมีคนเข้ามาในครั้งนี้จะทำให้ความรักคุณสมหวัง 10 ถ้วยนี่คือความรักความสมบูรณ์ที่มันเป็นครอบครัวเลยนะ ก็จะมีความสุขสมบูรณ์เกิดขึ้นนะคะ ชาวกองที่ 1 เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตาม เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไป แต่ใครจะดูกองที่ 2 ก็รอฟังกันเลยนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับชาวกองที่ 2 นะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นลักษณะไหน จะมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นนะ ของชาวกองที่ 2 ดูจากพลังงานแล้วความรักของคุณมีโอกาสที่จะพัฒนา หรือบางคนที่ยังโสดจะมีการเริ่มต้นพบเจอคนที่ถูกใจเข้ามานะ อาจจะเริ่มต้นใหม่กับความรัก ซึ่งความรักครั้งนี้ที่คนที่จะเข้ามานั้น ก็ดูเหมือนเขาจะจริงจังนะกับหน้าที่การงาน กับจริงจังในเรื่องของความรัก เพราะว่าเป็นคนที่หนักแน่นพอสมควรนะ เขาดูเหมือนว่า เขาจะเข้ามาช่วยเหลือคุณหรือว่าบางคนก็อาจจะโดนเปด้วยนะ ความรักครั้งนี้เขาจะมีความชัดเจนให้กับคุณนะ น่าจะดูบุคลิกแล้วก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่มีความมั่นคงในเรื่องของการงาน ทำอะไรชัดเจนนะ ไม่หมกเม็ด ไม่ค่อยมีอะไรที่จะแบบทำลับหลังละ ดูเหมือนว่าความรักของคุณที่คุณเคยผิดหวังเรื่องความรักนะ มันจะไม่เหมือนกับสิ่งที่คุณจะได้เจอที่มันจะเกิดขึ้นในระยะอันใกล้นี้นะ ในอนาคตนี้ ก็ดูเหมือนว่าจะมาจากคนที่อยู่ต่างถิ่นได้ คนที่บางคนก็เจอกันทางออนไลน์ได้ เพราะว่าระยะทางนะ อาจจะมีความห่างไกลกัน หรือว่าเจอกันในโลกออนไลน์ ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ เจอกันจากแดนไกลนะคะ ส่วนใครที่มีความขัดสนเรื่องการเงิน เขาจะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะ แล้วก็ส่วนคนที่รู้จักกันที่คบกันมาสักพักหนึ่งจะมีความชัดเจน จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ให้ก้าวหน้าขึ้นไป อาจจะเอาของมีค่า เอาของกำนัลสิ่งต่างๆมาให้คุณก็ได้นะ ที่เข้ามาพบคุณ ที่เข้ามาพบเจอกันในครั้งนี้ จะมีการเข้ามาพูดคุยในความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนให้มันแน่นแฟ้นกันเกิดขึ้น คนเก่ามีสิทธิ์ที่จะกลับคืนมาอยู่นะ มีพลังงานของการวนกลับเข้ามาพูดคุยกันนะ ส่วนคนใหม่มีโอกาสเจอกันในเรื่องของออนไลน์นะ การพูดคุยสื่อสารทางออนไลน์ หรือว่าพูดคุยติดต่อประสานงานนะ จะพบเจอกันมีสิทธิ์มากที่เกี่ยวกับการติดต่อพูดคุยนะ เขาจะมาช่วยเหลือในหน้าที่การงานคุณด้วยนะ และแล้วมันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น หลังจากที่คุณได้มีความโศกเศร้าเสียใจเนี่ย เจ็บปวดนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี หลังจากที่คุณเจอเรื่องแย่ๆนะ เขาจะพาคุณออกไปจากความรู้สึกแย่ๆนั้นนะ เป็นพลังงานของความรักที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ส่วนคนเก่าที่ใครรอคอยนะ ก็มีการวนหวนกลับอยู่ เขาก็จะกลับมาแก้ไขปรับปรุง แล้วก็จะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะคะ สำหรับชาวกองที่2ก็จะมีการเริ่มต้นแล้วก็พัฒนาความรักให้มันดีขึ้นให้มันชัดเจนขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่นะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม เดี๋ยวเจอกันใหม่พลังงานใหม่พลังงานหน้าแล้วกันนะ สำหรับชาวกองที่2ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวอยากดูกองที่3ก็ดูต่อเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ มาค่ะ มาต่อกันที่3นะคะ สวัสดีชาวที่เลือกกองที่3นะคะ ก็จะเป็น ดวงพลังงานที่เด่นชัดไปในทางที่ ความรักที่จะเข้ามาสร้างปาฏิหาริย์ให้คุณนะ เป็นจะเด่นชัดใน คนที่รู้จักกันแล้วนะ คนที่ไม่รู้จักกันนะมีสิทธิ์น้อยมาก คือคนที่จะเข้ามามอบความรักความสัมพันธ์ให้คุณน่ะ ดูเหมือนว่าเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาแล้ว ถ้าจะบอกว่าเป็นคนรักเก่าไหมก็มีสิทธิ์ หรือถ้าไม่ใช่คนรักเก่าก็เป็นคนที่คุณเคยรู้จักกันมา แต่อาจจะไม่ใช่ใช้ชีวิตเป็น แฟนกันมาก็ได้นะ หรือแค่ว่าแต่ก่อนเคยแอบชอบกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย นะ แต่อาจจะไม่ใช่คนที่ทำให้คุณเจ็บช้ำเสียใจไปหยกๆอะไรประมาณนั้นนะ แน่นอนเป็นคนที่คุณคุ้นเคยรู้จักกันนะ เขาจะมาสร้างความ เขาจะเอาชนะใจคุณให้ได้อะ เหมือนกับว่าถ้าคุณไม่ชอบเขาอะ เขาจะมาสร้างความสัมพันธ์ อยากจะทำปฏิสัมพันธ์ให้คุณ รู้สึกชอบเขาเอาชนะใจคุณให้ได้นะ ดูเหมือนว่าจะเป็นพลังงานที่ เขาชอบคุณมากๆ แล้วก็จะเข้ามาในความสัมพันธ์ อาจเป็น คนที่รู้จักกันแล้วเคยแบบไม่พอใจกันผิดใจกันเถียงกันก็เป็นได้ เป็นคนรักเก่าได้นะ แต่คนใหม่นี่รู้สึกพลังงานกองนี้ไม่ชัดเลยนะ พลังงานกองนี้จะเน้นไปคนที่รู้จักหรือคนรักเก่ากลับคืนมานะ กลับคืนมาในความสัมพันธ์ เขาจะพยายามทุกอย่าง ที่ทำให้ชนะใจคุณที่อาจจะเข้ามาเอาอกเอาใจหรือถ้าคุณโกรธกันอยู่ คุณไม่ชอบขี้หน้าเขา เขาจะเข้ามาทำให้คุณเปลี่ยนความรู้สึก เอาอกเอาใจ มาดูแลเอาใจใส่คุณนะ เขาจะทำทุกอย่างเอาชนะใจคุณให้ได้ รู้สึกว่าพลังงานกองนี้จะชัดแล้วก็จะเป็นในทางแนวเดียวกันหมดเลย แล้วก็อ่านง่ายด้วยนะ แล้วก็มันจะเป็นโอกาสให้เขาด้วยที่จะได้เข้ามาสร้างความสัมพันธ์ สร้างไมตรี แล้วเอาชนะใจคุณนะ ก็เขาจะมาเอาอกเอาใจคุณนั่นแหละ เอาชนะความรู้สึก ถ้าคุณไม่ชอบเขาหรือว่าแอนตี้เขา เขาจะทำทุกอย่าง เขาบอกเลยเนาะ ดูแล้วคนคนนี้จะดื้ออยู่ ดื้อคือไม่ปล่อยให้คุณไปจากเขา เขาจะเอาชนะใจคุณนะ เป็นคนที่คุณได้เดินหันหลังกันไปแน่นอนนะ ที่เดินออกจากความสัมพันธ์ไปแล้ว อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก่อนหน้านั้นนะคะ ซึ่งดูจากพลังงานแล้วคนคนนี้เขาจะพร้อมเข้ามา take action นะ เขาไม่ยอมที่จะปล่อยคุณไป เขาจะเอาชนะใจคุณให้ได้นะ ความมุ่งมั่น ดูแล้วอ่ะ มีความมุ่งมั่นเยอะ เขาจะมาแบบว่ามอบความรู้สึกดีๆนะ จะมาช่วยเหลือคุณ แล้วก็บางทีบางคนอาจจะมามอบของมีค่าให้คุณด้วย พร้อมที่จะเข้ามาเปย์พร้อมที่จะเข้ามาทุกอย่างเลย เหมือนเขามีความพร้อม เหมือนเขาเตรียมตัวมาสักพักหนึ่งแล้วอะ เขาพร้อมที่จะเข้ามาพิชิตใจคุณ เอาใจคุณเป็นหลักเลย ให้คุณชอบเขาให้ได้ ถ้าเป็นคนที่โกรธเคืองกันก็พร้อมที่จะเข้ามาง้อนะ ถ้าเป็นคนที่รู้จักกันคนรักเก่าอ่ะ เขาจะเข้ามาง้อนะ ดูเหมือนคุณแรกๆคุณก็เมินใส่เขาแหละ เหมือนคุณแบบว่าคุณอยู่ได้โดยไม่มีเขาคุณไม่สนใจเขาแล้ว เป็นความรักที่หยุดนิ่งกันไปใช่ละ แล้วก็คุณไม่สนใจแล้วคุณออกมาจากความรู้สึกที่มันแบบแย่ๆเสียใจ คุณคิดว่าออกมาแล้วมันมีความสุข มันก็มีความสุขของคุณนะ แต่คนคนนี้เขาจะกลับเข้ามา แต่มาครั้งนี้เขาจะทำให้คุณ เขาจะตามใจคุณน่ะ เขาจะเอาใจคุณเป็นอย่างดี บางคนจะมีของมีค่าให้ด้วย เป็นความรักที่กลับเข้ามา เป็นพลังงานชัดเจนนะ ก็คือแบบว่า เหมือนคุณก็ อยู่ได้ด้วยตัวเองนะ แต่บางคนก็ยังมีความคิดถึงเขาอยู่บ้างนะ และแล้วมันก็จะเป็น สิ่งที่คุณตัดสินใจได้อะว่า คุณจะไปต่อหรือพอกับเขานะ พอแค่นี้กับเขา แต่รู้สึกว่าการที่จะเข้ามาครั้งนี้ มันจะมีคน ช่วยเหลือเขาด้วย สนับสนุนเขาที่จะแบบว่า เข้ามาแบบว่ายังไงอะ ช่วยเชียร์ให้คุณอะอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีคนช่วยเขาอะไม่รู้ว่า เป็นเพื่อนของคุณหรือเพื่อนของเขานะ คนที่ เขา ที่จะเข้ามาช่วยให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันดำเนินไปอะ ก็คือว่าจะมีกองเชียร์เขาด้วย ให้คุณ โอนอ่อนใจอ่อนกับเขา เพราะอะไรเขาถึงจะเอาชนะให้ได้ เพราะว่า เขาถูกใจคุณมากๆ ไม่มีใครอีกแล้วในโลกนี้ที่เขา มีชีวิตผ่านมา เขาคิดว่า เขาชอบคุณมาก ไม่ว่าจะเป็นลักษณะนิสัยรูปร่างหน้าตาหรือความเก่งความคิด ความมีน้ำใจอะไรต่างๆนานา เขาถูกใจคุณนะ บางทีบางคนคุณอาจจะเป็นคนที่ดื้อดึง เอาแต่ใจ เขาก็ยังชอบคุณอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ เขาจะมาเข้ามาเป็นความสัมพันธ์เป็นครอบครัวกับคุณให้ได้ เขามีความที่มุ่งมั่นมากๆนะ ชาวกองที่3นะคะ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในพลังงานหน้าในคลิปต่อไป ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตาม ฝากกดถูกใจ ฝากคอมเมนต์ ใครชื่นชอบก็กดบันทึกกดแชร์ได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ